และความจริงยังเกาะติดความไม่สงบในพื้นที่จังหวัดชายแดนใต้นะคะหลังจากคนร้ายไปก่อเหตุลอบวางระเบิดเสาไฟฟ้ากว่า ห้าสิบ ต้นในพื้นที่ สิบเก้า อำเภอของ 4 จังหวัดค่ะล่าสุดนะคะมีรายงานว่าเจ้าหน้าที่สามารถจับกุมผู้ต้องสงสัยได้ สี่ รายแล้วค่ะความคืบหน้าของเหตุการณ์นี้หลังจากที่ทหารตำรวจและฝ่ายปกครองส่วนที่กำลังกันนำกำลังเข้าไปปิดล้อมตรวจค้นในพื้นที่เป้าหมายนะคะเป็นบริเวณร้านขายของชำแห่งหนึ่งในตำบลเขาตูมอำเภอยะรังจังหวัดปัตตานีก็สามารถควบคุมตัวนายปัญญาปิหรือว่าเผาสันอายุ สามสิบสาม ปีมีภูมิลำเนาอยู่ที่อำเภอตากใบจังหวัดนราธิวาสเป็นบุคคลตามหมายจับของศาลจังหวัดยะลาในคดีความมั่นคงค่ะจากนั้นเจ้าหน้าที่ก็อาศัยอำนาจตามกฎอัยการศึกส่งตัวนายปัญญาไปเข้ากระบวนการซักถามที่ค่ายอิงคยุทธบริหารอำเภอหนองจิกจังหวัดปัตตานีและจากข้อมูลของฝ่ายความมั่นคงชี้ชัดนะคะว่านายปัญญาถูกออกหมายจับในคดีลอบวางระเบิดในพื้นที่จังหวัดยะลาเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด และเป็นผู้ต้องสงสัยที่เกี่ยวพันกับเหตุลอบวางระเบิดเสาไฟฟ้าเหตุเกิดเมื่อกลางดึกของ หก เมษายนที่ผ่านมา นอกจากนี้ในพื้นที่อำเภอหนองจิกจังหวัดปัตตานีค่ะเจ้าหน้าที่ก็นำกำลังเข้าไปคุมตัวผู้ต้องสงสัยได้อีกสามคนแล้วก็ส่งตัวเข้าสู่กระบวนการซักถามเช่นเดียวกับนายปัญญาแล้ว
ต้องรอติดตามเรื่องนี้นะคะ